พูดตามความจริงแต่เราไม่จำเป็นต้องพูดตรงๆก็ได้ การพูดอ้อมๆการพูดรักษาน้ำใจการใช้วาจาที่ดี ก็เป็นหนึ่งในการหลีกเลี่ยงจากการโกหกได้แต่อย่าพูดโกหก แค่นั้น อย่างนั้นนะเรื่องวาจา ละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการพูดยุยงให้เขาแตกกัน ละเว้นจากการพูดยุยงให้เขาแตกกันเป็นไง เราเอา เรื่องของอีกฝ่ายเนี่ยไปบอกอีกฝ่ายนี้ แล้วเราก็เอาเรื่องของอีกฝ่ายเนี่ยไปฟ้องอีกฝ่ายนี้อีกทีหนึ่งเอาเรื่องของกันและกันอีนี่นินทานายเออีนี่นินทานายบี เราเอาเรื่องที่อีเนี่ยนินทานายเอไปบอกให้นายบีฟังเอาเรื่องของนินทานายบีไปบอกให้นายเอฟัง เสี้ยมให้ตีกัน ไหนใครมีสันดานแบบนี้บ้างมาดูหน่อย ไม่มีเลยเหรอ ใครมีสันดานชอบนินทาชาวบ้าน ชอบเอาเรื่องคนอื่นไปพูดขอดูมือหน่อย ตอแหล อาจารย์ไปที่ไหนไม่เคยไม่พูดคำนี้เลยนะ เพราะมันโกหกอย่างหน้าด้านๆเลยนะมันโกหกด้วยคำไม่จริงเลยคำโตมากแต่เพราะอะไร มันอาย พระพุทธเจ้าบอกว่า เวลามีความเลวความชั่วของคนอื่นเราได้ยินความเลวความชั่วคนอื่นมา อย่าพูด แม้มีคนพยายามถามแค่ไหนก็ตามอย่าไปพูดเพราะมันเป็นความชั่วความเลวคนอื่นอย่าพูดแต่เราเป็นไงชอบมากความชั่วคนเลวความความชั่วความเลวชาวบ้านเนี่ยฉันชอบจริงๆฉันจะต้องรีบออกไปบอกป้าข้างบ้านก่อน ฉันจะต้องรีบออกไปบอกอีนั่นก่อนอีนี่ก่อนไอ้นู่นก่อนไอ้นั่นก่อนเพราะอะไรมันเป็นเรื่องสนุก คุยเรื่องดีอะไม่ค่อยอยากคุยกันนะมันไม่สนุกคุยเรื่องชั่วๆเนี่ยสนุกมากชอบ สนุก คำถามคือเวลาเราคุยไม่ดีกับคนอื่นอะเราชอบใช่ป่ะแต่เวลามีใครคุยถึงเรื่องไม่ดีของเราเราชอบไหม ไม่ชอบอ้าวทำไมตรงกันข้ามล่ะ เวลาเรานินทาชาวบ้านเรากลับชอบให้คนอื่นเนี่ย พูดถึงเรื่องไม่ดีชาวบ้านและเราก็ชอบพูดเรื่องไม่ดีคนอื่น แต่คำถามเวลาคนอื่นเอาเรื่องไม่ดีของเราไปพูดแบบเดียวกับที่เราพูดเรื่องไม่ดีของเขาเนี่ย ทำไมเรากลับไม่ชอบ ทำไมล่ะทั้งทั้งที่มันเรื่องเดียวกันพฤติกรรมเดียวกันสันดานแบบเดียวกันแต่ทำไมเราถึงไม่พอใจเวลาคนอื่นพูดถึงเราไม่ดี พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าอะไรเรื่องไม่ดีของคนอื่นเนี่ยอย่าเอามาพูด แม้มีคนพยายามถามไม่มากมายขนาดไหนก็ตามให้หลบเลี้ยวเคี้ยวคด เลี้ยวไม่พูดไม่ตอบเธอตอบหน่อยสิคนนี้เมื่อวานไปทำอะไรมาไม่เอาเอ้ยตอบหน่อยนะ ได้ยินมามันแบบอย่างนั้นอย่างนี้จริงไหม เราปฏิเสธแล้วไม่เอาแต่ความเป็นจริงเราเป็นอย่างนั้นนะเวลามีคนถามบอกหน่อยสิไอ้คนนั้นมันเป็นยังไงเมืองเมื่อวานกูเมื่อวานนี้เลยเอาแล้วจะมาเริ่มสนุกสนานและเริ่มเล่าเริ่มอะไรแล้วเริ่มบรรยายสาธยายให้ฟัง พอไหม ไม่พอการนินทาไม่เคยเต็ม เราจะนินทากี่ครั้งกี่ครั้งก็ตามถ้ามีเรื่องใหม่มาเราจะนินทาได้เสมอ พระเจ้าบอกว่าความไม่ดีของคนอื่นอย่าพูดแต่ความไม่ดีของตัวเองเนี่ยพูดออกมาเยอะๆเลย พูดออกบ่อยๆพูดออกมากๆความชั่วตัวเองอะพูดออกมาเยอะๆทำไมพระเจ้าถึงให้เราพูดเรื่องชั่วๆของตัวเอง เพราะมันจะนำมาซึ่งการอะไรอับอายขายขี้หน้า เมื่อเราเกิดความอายเราจะไม่กล้าทำในสิ่งนั้น ดังนั้นพยายามประจานในความเลวความชั่วของตัวเองถ้าเราประจานบ่อยๆซ้ำๆจะเริ่มเกิดความอายเมื่อเกิดความอายจะกล้าทำไหม ไม่กล้าทำเพราะอะไรถ้าทำแล้วต้องประจาน อาจารย์ถามว่า อย่าพูดยุยงชาวบ้านอย่าใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านด้วยคำไม่จริงอย่าทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่าใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันอย่าเกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกันถ้าอาจารย์สอนแบบนี้ ถ้าใครนินทาชาวบ้าน กฎมีอยู่หนึ่งข้อ ถอดรองเท้าแตะของตัวเอง เวลาใดก็ตามถ้าเรานินทา หันไปบอกเพื่อนข้างๆเลย ใครอยู่ข้างๆบอกกันไว้ว่าถ้าเห็นฉันนินทาเมื่อไหร่เธอถอดรองเท้านะแล้วตีปากฉันเลย เราจะกล้านินทาไหม กล้าไหม แน่นะ แน่นะ เพราะอะไรเรากลัวโทษภัยของมันถูกป่ะ เรากลัวว่าถ้าเราอ้าปากนินทาเขาปุ๊บเขาจะถอดรองเท้าตีปากเรา แล้วต้องยอมให้ตีปากด้วยนะ เพราะอะไรเพราะเราจะเกิดความกลัวทีนี้จะกล้าไหมล่ะ รอบแรกๆอาจจะกล้าเพราะมันยังไม่เห็นโทษอาจซัดเลยตีปากเลยตีเอาให้เลือดกบปาก ทีนี้มันโดนครั้งแรกสองครั้งสามครั้งครั้งที่สี่จะกล้าไหม จะเริ่มไม่แล้วเพราะอะไรเฮ้ยชัดเจนว่ะถ้านินทาปุ๊บรองเท้าแตะฟาดปากแน่เลยว่ะ ทีนี้จะกล้าไหมเริ่มไม่กล้าไม่กล้าเพราะอะไรเพราะมองเห็นโทษของมันแล้ว ว่าทุกครั้งที่พูดไม่ดีนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเราจะต้องโดนรองเท้าตีปาก เนี่ยเรียกว่าเป็นผู้มีปกติในการมองเห็นโทษ โทษภัยที่เกิดขึ้นในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเรียกว่าการมองเห็นโทษ หน้าที่เรา ในการใช้ชีวิตก่อนจะนินทาใครมองเห็นโทษไว้เยอะว่ามันจะส่งผลเสียอะไรต่อชีวิตเราบ้างอย่ามองเห็นแต่รสอร่อยว่าเวลานินทามาสนุกปากจังเลยอาจารย์มันมันมันไม่นินทาไม่ได้เลยอ่ะ อันเนี้ยถ้าเราสามารถสงบระงับตัวเองได้เราจะเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ในปัจจุบันแล้วเราจะเป็นคนที่มีกุศลอยู่ตลอดเวลา นี่ตัวที่อะไรแล้วเนี่ย ห้า ตัวที่หก เราจะไม่พูดคำหยาบ คำถามคือคำหยาบเนี่ยมีบริบทขนาดไหน ในสังคมนั้นๆน่ะเขาไม่พูดกัน ในบริเวณบริบทนั้นสถานที่นั้นเขาไม่พูดคำหยาบเขาไม่พูดคำคำนั้นกัน เขานับว่าคำนี้เป็นคำหยาบในสังคมของเขาในพื้นที่ของเขาเนี่ยเรียกว่าพูดจาหยาบคาย และการพูดจาหยาบต้องมีเจตนาในการทิ่มแทงคนคนนั้นด้วยหอกปาก คือมีเจตนาในการประทุษร้ายมีเจตนาในการด่าทอต่อว่าบุคคลเนี้ย ให้สาเสียเทเสียให้เสื่อมเสียเดือดเนื้อร้อนใจ การมีเจตนาเป็นตัวตั้งเหตุแบบเนี้ยเนี่ยเรียกว่าพูดคำหยาบ อาจารย์ถามว่าเวลาเราไปกินข้าว กินเสร็จปุ๊บเดินไปเจอเพื่อน แล้วเราถามเพื่อนว่าเฮ้ยมึงกินข้าวยังวะ หยาบนะ ใครคิดว่าหยาบยกมือขึ้น คุยกับเพื่อนนะ ใครว่าไม่หยาบยกมือขึ้น อีพวกนี้ไม่ยกคืออะไรอีกแล้ว ไม่ให้ความร่วมมือเลยนะ ทีนี้เวลาที่เราเนี่ย นับว่าหยาบหรือไม่หยาบเนี่ยให้นับจากสังคมนั้นๆอย่างอาจารย์พูดมึงพูดกูเนี่ยอาจารย์ไม่ได้โกรธนะแล้วไม่ได้มีเจตนาในการประทุษร้ายใครด้วย อาจารย์แค่หยิบอาการมาพูดอย่างเงี้ยว่ามึงว่ากูว่ามึงว่ากู พอเวลามันพูดแล้วมันดูเป็นกันเองอะในมุมอาจารย์นะ มันเป็นกันเองแต่ในทางกลับกันมีพระเดินมาเฮ้ยว่าไงว่าพระ ไม่ได้พูดมึงพูดกูนะแต่เฮ้ยพระมึงว่าบาปไหม หยาบไหม หยาบเพราะอะไรไม่รู้จักกาลเทศะ ในการที่จะพูด มันไม่รู้จักฐานะไง แต่ทำไมอาจารย์ถึงพูดมึงพูดกูได้ ทั้งที่อาจารย์สอนลูกศิษย์หลายคนเนี่ยหัวงอกหัวดำทำไมอาจารย์พูดมึงพูดกูตลอดเลย อาจารย์ไม่ได้พูดหรือไม่ได้เรียกใครคนใดคนหนึ่ง อาจารย์พูดภาพรวม เวลามีคนตั้งคำถามกับอาจารย์เนี่ยเขาหยิบฉวยคำถามขึ้นมาอาจารย์ก็หยิบฉวยคำถามขึ้นมาอ่านเวลาอาจารย์อ่านอาจารย์ตอบต่อกิเลสตัณหาตอบต่อคำถามตอบต่อสันดานความเลวความชั่วของคนคนนั้น อาจารย์ไม่ได้ด่าตัวคนถามแต่อาจารย์พูดอะไรภาพรวมเหมือนอาจารย์พูดตอนเนี้ยอาจารย์พูดกับใครคนใดคนหนึ่งไหม ไม่อาจารย์ด่าตอแหลเนี่ยด่าคนข้างหน้านี้สุดไหม ไม่อาจารย์ด่าคนนี้ว่าชั่วจังเลยอาจารย์ด่าคนนี้ไหม ไม่แต่อะไรอาจารย์กำลังบรรยายธรรมอยู่คำว่าชั่วคือพูดไปตามบริบทวานไปเลยใครชั่ว รับไป ใครไม่ชั่วนั่งนิ่งๆไว้อย่าให้เขารู้ว่าเราชั่ว นิ่งไว้นะแข็งตัวโป๊กเลยนะ แม้มันจะชั่วอยู่ก็ตามแต่แข็งไว้อย่างน้อยจะไม่มีใครรู้ได้ว่าเรากำลังชั่วอยู่ หลักการมันมีแค่นี้เลยคืออะไรอาจารย์พูดภาพรวมดังนั้นการพูดมึงพูดกูของอาจารย์เนี่ยไม่ได้มีเจตนาในการด่าใครเฉพาะเจาะจงที่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บวกกับอาจารย์รักษาศีลแปด อาจารย์อยู่สถานะของศีลสูงกว่า บวกกับอาจารย์อยู่ในฐานะของครูบาอาจารย์ในการสั่งสอนลูกศิษย์อาจารย์จึงสามารถเรียกมันมึงกูได้ แต่โดยมากเจอหน้าอาจารย์อย่างเงี้ยอาจารย์จะไม่พูดมึงกูหรอกอาจารย์จะพูดเฉพาะในไลฟ์สด ในไลฟ์สดเนี่ยอาจารย์จะออกเต็มที่อ่าเพราะเวลาไม่รู้นะในความรู้สึกส่วนตัวอาจารย์ว่าคำว่ามึงอ่ะ เฮ้ยมึงอ่ะมันดูสนิทกว่า มันดูแบบเป็นกันเองแล้วเวลาอาจารย์พูดมึงหนึ่งมึงกูคนมันขำอ่ะ มันไม่ได้อาฆาตพยาบาทมาดร้ายอาจารย์เลยนะมันขำแต่อาจารย์รู้จักกาลเทศะในการพูดเวลาไปในสถานที่ราชการเวลาไปบรรยายธรรมเนี่ยอาจารย์ก็จะไม่ได้ใช้คำนี้ เราหลีกเลี่ยงใช้แต่ในที่ของเราไลฟ์สดเป็นที่ของเรา เราจะใช้ ดังนั้นหยาบไม่หยาบเพราะจากอะไรบริบทบริบทของสังคมนั้นๆเขาใช้หรือไม่ใช้กันให้เราพิจารณาเอง ว่าเรามีเจตนาในการด่าเขาหรือเปล่าถ้ามีเจตนาผิดนะ ตัวสุดท้ายของวาจาคืออะไร เพ้อเจ้อ โดนทุกคนเลยนะ พูดเพ้อเจ้ออะเพ้อเจ้อก็พูดยังไงพูดไปเรื่อย หาที่ลงไม่ได้หาเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่ได้หาที่มาที่ไปไม่เจอไม่ประกอบได้อรรถไม่ประกอบได้ธรรม พูดเพื่อความตลกปกฮาไปไร้สาระเพ้อเจ้อไปวันหนึ่งนี่เรียกว่าเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อคือมันไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุดอะหารันเวย์ลงไม่ได้นะพูดไปเรื่อยน้ำไหลไฟดับ อันนี้เพ้อเจ้อสี่อย่างทางกายไอ้ทางวาจา ทำให้ได้นะ สามอย่างสุดท้ายทางใจ เดี๋ยวอาจารย์พูดตัวนี้เสร็จปุ๊บอาจารย์จะพูดหลักการปฏิบัติสั้นๆเพราะเหลือเวลาอีกแค่สิบห้านาที มีใครถามอะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีคำถามไหม ใครคิดว่าจะถามยกมือขึ้น อ่ามีอยู่มีอีกไหมเตรียมไว้เลยนะ มีสองมีอีกไหม สามมีอีกไหม จะได้กะเวลาถูก สี่ห้าหก มีอีกไหม ถ้ามีคือมีแค่นี้นะไม่ให้ถามเพิ่มนะเอาละหกคน ตัวสุดท้าย มโนกรรมคือความรู้สึกนึกคิดทางใจความรู้สึกนึกคิดทางใจเนี่ยมีอยู่สามข้อด้วยกัน หนึ่ง ไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นเขา ไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ชาวบ้าน เป็นยังไงอะ เราเห็นเขาได้อะไรก็อยากได้แบบเขาบ้างเราเห็นเขามีอะไรก็อยากมีแบบเขาบ้างเราเห็นเขาเป็นอะไรก็อยากเป็นแบบเขาบ้างเนี่ยเรียกว่าโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นเขา ตัวที่สอง การมีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเบียดเบียนต่อบุคคลอื่น ใจอาฆาตพยาบาทมาดร้าย อาฆาตพยาบาทเป็นยังไงโกรธเกลียดไม่รู้จักให้อภัยด่าทอต่อว่าชาวบ้านละลานชาวบ้านไปเรื่อยเปื่อยไปทั่ว เนี่ยเรียกว่าอาฆาตพยาบาทมาดร้ายให้อภัยกันไม่ได้ลงกันไม่ได้ ข้อสุดท้ายคือมีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลก ความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงเป็นยังไง อย่างข้อแรกเลยอาจารย์พูดว่าละเว้นจากการฆ่าสัตว์ แต่เราบอกว่าฆ่าได้ไม่เป็นไรหรอกมันไม่บาปหรอกมันกัดเราก่อนนี่ยุงมันกัดเราเราก็ตีมันเป็นเรื่องปกติแล้วไม่บาปหรอก อันนี้บาปนะ บาปนะเนี่ยเรียกว่าเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลก ความจริงของโลกว่าอย่างหนึ่งไอ้นี่ว่าอย่างหนึ่ง ไปเรื่อยเลยนี่เรียกว่าผิดจากหลักสัจจะความจริง เพราะฉะนั้นสิบอย่างกายสามวาจาสี่ใจอีกสามรวมกันเรียกว่ากุศลกรรมบทสิบเป็นความประพฤติทางกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตเรียกว่ากุศลกรรมบทสิบ ความประพฤติทางกายทุจริตมโนทุจริต กายทุจริตวาจาทุจริตมโนทุจริตกายวาจาใจเรียกว่าอกุศลกรรมบทสิบอกุศล สองขั้วตรงกัน ไอ้ตัวเนี้ยเป็นเกณฑ์วัดความดีความเลวด้วยนะให้จำไว้ เกณฑ์ความดีเรียกว่ากุศลกรรมสิบใครทำสิบอย่างนี้ได้เรียกว่าฝ่ายกุศล ใครทำไม่ได้ทำตรงกันข้ามหมดเลยเรียกว่าฝ่ายอกุศล ดังนั้นต่อไปนี้เวลาเราจะวัดหรือประเมินตัวเองว่าเราเป็นคนดีหรือเป็นคนเลวใช้อะไรวัด กุศลกรรมบทสิบนะ ต่อไปนี้เวลาจะทำอะไร ไอ้สิ่งเนี้ยมันทำได้หรือไม่ได้ ทำแล้วบาปหรือบุญ วัดจากอะไร ศีลห้า เมื่อเช้าใครมาวัดรับศีลห้าไปแล้วบ้าง มยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายาใครรับไปแล้วมีตรงนี้ มีตรงนี้ แล้วเรารักษาจริงไหมคำถาม จริงบ้างไม่จริงบ้างใช่ไหม ใครเคยรักษาศีลบ้าง ศีลห้าข้อเนี่ย ไปวัดเนี่ยมยังพันเตทำบุญบ้านก็มยังพันเตปานาติปาตาเวรมณี แต่ ข้อสุดท้ายสุราเมรยะมัชฌะปมาทานาเวรมณีเดินออกไปปิ๊บเดียวไปเดินกินเหล้าแล้ว กงเหล้าแล้ว ขณะที่กำลังนั่ง กามุสาวาทาเวรมณีมึง เมื่อวานกูไปเจอเอาอีกแล้วจะเริ่มผิดวาจาอีกแล้วจะเริ่มโกหกตอแหลชาวบ้านอีกแล้ว ขณะยังกำลังมุสาวาทาเวรมณีปากมันพูดไปแต่มันก็นั่งนินทาชาวบ้านด้วย ผิดไหม ผิดนะ กุศลกรรมสิบมันเป็นเกณฑ์วัดความดีความเลวของคนทุกคน ทีนี้สิบข้อทางกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริต สามอย่างชัดเจนแล้วพวกเรารู้จักคุณธรรมจริยธรรมของคนดีคนเลวแล้ว เราต้องเป็นคนดีอย่าเป็นคนเลวใครจะเลวปล่อยเขาเลวไปแต่เราต้องเป็นคนดี <coughs> ทีนี้พระพุทธเจ้าบอกว่า กายกรรมสุจริตวโนกรรมสุจริตวจีกรรมสุจริตกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กายวาจาใจสุจริตเนี่ย เป็นเหตุให้เราเนี่ยมีความสุขมากในปัจจุบันมีความทุกข์น้อยในปัจจุบัน แล้วเหตุของการรักษาศีลห้าเนี่ยเป็นกุศลอย่างยิ่งเป็นอภัยทานอเวรทานอภยาปัชชาทาน เป็นของที่เลิศเลออย่างยิ่งนะ คือศีลผู้เจ้าอุปมาอุปไมยศีลเนี่ยเปรียบเหมือนโล่ป้องกันภัย ภัยอันตรายใดๆเนี่ยจะเกิดขึ้นแก่เราไม่ได้เพราะอะไรเพราะเรามีศีลห้าเนี่ยเป็นตัวรักษาเราไว้ เป็นตัวป้องกันภัย ทีนี้ตัวสุดท้าย เราจะทำยังไงให้รักษากายวาจาใจสุจริตไม่ได้ไม่ไปประพฤติทางกายวาจาใจทุจริต ทำยังไงทีนี้ สามอย่าง พระเจ้าบอกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตเนี่ยคือกายวาจาใจสุจริตเนี่ยจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยและเป็นผลที่ทำให้ เราเนี่ยเป็นผู้ที่มีฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีเกิดขึ้นได้ทุกขณะในขณะนั้น ถ้าเราทุกคนรักษากุศลกรรมสิบ ไม่ต้องไปดูดวงไม่ต้องไปดูเรื่องหามยามทีไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแม่เมเทียนไม่ต้องไปอาบน้ำมนต์ซัดแกะซัดลำบูชาไฟไม่จำเป็นเพราะอะไรเพราะในขณะนั้นเรามีกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตบุคคลใดมีสามกรรมนี้ แล้วในปัจจุบัน เรียกว่าเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีแก่บุคคลนั้นได้เกิดขึ้นในใจเขาแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะมีเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีจำเป็นต้องไปดูดวงไหม ไม่จำเป็นจำเป็นต้องพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไหมไม่จำเป็นเพราะอะไรมันอยู่ที่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมคือการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเราเอง ให้เข้าใจตามนี้ ทีนี้ตัวสุดท้ายมรรควิธี พอเวลากินข้าวไปมันง่วงเนาะ ใครง่วงแล้วบ้าง เดี๋ยวจะให้นั่งสมาธิสักห้านาทีลองดูจะหลับไหม เอาไหม เดี๋ยวตอนท้ายตอนท้าย เดี๋ยวพอเวลาพวกเรานั่งสมาธิเสร็จปุ๊บอาจารย์ขึ้นรถกลับเลยนะ ไม่ต้องถ่ายรูปนะ เออเดี๋ยวใช้วิธีนี้นะเดี๋ยวเราหลอกหลอกพวกมันเนี่ยนั่งสมาธิกันให้หมดหลับตา แล้วเดี๋ยวเราขับรถออกไปเลย แล้วมัคคทายกฝากบอกกันนะผู้นำฝ่ายอุบาสกเนี่ย เออพอเวลาครบห้านาทีปุ๊บก็เรียกอาจารย์ก็หายวาร์ปตัวไปเรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องถ่ายรูป วิธีการหนีของกูในยุคปัจจุบัน ทุกวันนี้นะขนาดยืนเยี่ยวยังลำบากนะ เวลาจะเยี่ยวในห้องน้ำเนี่ย เออจะเยี่ยวไม่ได้แล้วทุกวันนี้จะเข้าห้องน้ำมันจะต้องคอยหลบอยู่ในรถ ลูกศิษย์ถึงขั้นซื้อคอมฟอร์ตร้อยมาให้ เอาไว้เยี่ยวในรถ ไม่ต้องหลบเพราะอะไรคนมันลุม เวลาไปปั๊มน้ำมันเดี๋ยวนี้อาจารย์เข้ารถเข้าห้องน้องห้องน้ำเนี่ยต้องหาปั๊มคนน้อยๆเมื่อวานลูกศิษย์มาแวะมาแวะปั๊มโอ้โหคนเต็มไปหมดทั้งนั่งกินข้าวเดินร้านกาแฟเดินพลุกพล่านถ้ากูลงไปกูเยี่ยวครึ่งชั่วโมง ไม่มีคำว่าสองนาทีเสร็จแน่นอนเมื่อก่อนสมัยก่อนเยี่ยวนาทีเดียวจบแล้วปัจจุบันครึ่งชั่วโมงกูยังเยี่ยวไม่สุดเลยนะ ขมิบแล้วอีกคนนี้เดินมาทักทีกูขมิบเยี่ยวทีหนึ่ง อีกคนนี้เดินมากูขมิบเยี่ยวอีกทีหนึ่งนี่ ต้องขมิบไว้ต้องเด็ดทิ้งอะนะ นี่ทุกวันนี้ถ้ากูฝากเขาเยี่ยวได้กูเด็ดไปให้มันให้มันไปเยี่ยวแทนกูแล้วเนี่ยทุกวันเนี้ย โอ้ยไปไหนมาไหนไปเดินลุมล้อมกัน เมื่อกี้ไปเดินจงกรมอยู่เวลาปกติอาจจะกินข้าวช่วงนี้ไม่ค่อยได้เดินจงกรมแล้วมันรู้สึกเหมือนร่างกายเราอ่อนล้าอ่อนเพลียมากก็อาจจะเป็นจากการที่เราไม่ค่อยเดินจงกรมด้วย วันนี้คิดว่าเวลาเหลือ ตอนแรกคิดว่า เหลือเวลาอีกเยอะปรากฏเวลาเหลือแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสิบห้านาที ก็เลยให้ให้เขาไปช่วยดูที่ให้หน่อยว่าตรงไหนมันเงียบๆสงบสงบไม่มีคนไปวุ่นวายเดี๋ยวจะไปเดินจงกรมก็เลยเหลือสิบห้านาทีเดินไปเดินจงกรม ก็ยังไม่วายอุตส่าห์หลบแล้วก็ยังมีคนเห็นอีกว่าไปเดินอยู่ข้างหลัง ไปเดินอยู่ตรงหน้าเมรุน่ะไปเดินอยู่ตรงหลังเมรุเลยนะข้างหลังเมรุตรงสนามฟุตบอลนั่นน่ะ ก็ยังมีคนมานะไปเห็นจะขอถ่ายรูปแต่ดีว่าลูกศิษย์กันไว้เพราะเวลาที่มีคนคอยกันอาจารย์อย่าไปว่าเขาอย่าไปโกรธเขาอย่ามาโกรธอาจารย์เพราะบางทีอาจารย์มีเวลาในการที่อาจขอวิเวกหลีกเล้นหน่อยเพราะวันหนึ่งเนี่ยอาจารย์แทบไม่ได้มีเวลาพักเลยพักสงบทางกายทางใจเนี่ยวันวันหนึ่งแทบจะไม่มีเวลาพักสงบเลย เพราะอะไร เพราะออกบรรยายธรรมทุกวันเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็ไปโรบินสันต่อไปโรบินสันสระบุรีต่อไปบรรยายธรรมต่อแล้วก็กลับขากลับเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้หยุดพักก็ต้องไลฟ์สดในขณะที่กลับด้วยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาที่ไลฟ์สดเนี่ยของอาจารย์มันน้อยลงนะดังนั้นแม้แต่บนรถเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้นอนนะยกเว้นมันล้าจริงๆมันเหนื่อยจริงๆก็ขอพักงีบหนึ่งประมาณห้านาทีสิบนาทีก็กลับขึ้นมาไลฟ์สดต่อแล้วเพราะคนมันรอเราทุกวันเนี่ยมันรออยากได้ยินได้ฟังธรรมมันอยากฟังเราด่านะพูดง่ายๆคือบางทีไม่ได้ฟังคำสอนมันอยากฟังเราด่าบางคนหนักข้อถึงขนาดว่าอาจารย์ไม่ได้ยินเสียงอาจารย์ด่านอนไม่หลับอาจารย์ด่าหนูหน่อย อย่างเงี้ย เพราะวิธีการปฏิบัติสามอย่างศีลสมาธิปัญญา ศีลอาจารย์พูดไปแล้วห้าข้อและรวมทั้งกุศลกรรมสิบก็จับตัวนี้เป็นศีลได้ ศีลเนี่ย